ไอ้หนูสู้ๆเดี๋ยวแป๊บเดียวแล้วยุงไม่กัดเหรอ ยุงไม่เข้าเหรอ กัดแล้วก็ต้องทนอ่ะก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วขอโทษแรกคนที่อยู่สองสามปีทำไมมันไม่บอกพ่อบอกญาติพี่น้องว่า ภาพเขาดูดีมากเลย
ติดยาเสพติด
บันทึกแล้วเริ่มบันทึกแล้ว เบิ่งน้ำตีนด้วยอย่างวันนี้อันนี้ถือว่าแห้งไปเกินหนึ่งมือนี่
อืม
เบิ้งให้ดีเบิ้งน้ำตีนด้วยอย่าง
ใช่แหละใช่
นี่แหละของดีจากวัดท่าพุนะ
มันชื่อว่าวัดอีหยังก่อนนี่
วัดท่าพุ
วัดท่าพุบ่
เออเนี่ยเป็นน้องขึ้น ดีนี่อันนี้ว่าล่างเกียร์มือหนึ่งถือว่าแห้งไปครับอันนี้บีบน้องออกมือโซ่นี่ เหตุคนคือยังหมาเอาเข่าโบดให้กินห้ามขี้ห้ามเหี่ยว
มันบ่เป็นหมาเนาะแต่หมาเขาก็
เป็นไงเมื่อคืนนอนหลับสบายไหม
หลับสบายดีพี่
เป็นไงดีใจไหมได้มานอนนี้
ดีใจได้กลับบ้านครับโอ้โหทรมานสุดๆเลย
ระหว่างนอนที่นี่กับนอนในนู้นเป็นไง
อะไรนะครับ
ระหว่างนอนที่นี่กับนอนที่นู่นเป็นไง
ที่นี่สบายดีครับที่นู่นโอ้โห
สบายดี อ่ะเดี๋ยวใส่ใส่แมสกันด้วยนะใส่แมสด้วยครับใส่แมสด้วย